สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Slither IO เกมหนอนนั่นเอง คือ ไม่มีอะไรมากนะฮะอยากมาเล่นให้ดูนะความกากของผมนะ ผมจะตั้งชื่อก่อนนะฮะ NATARN ชื่อผมนะครับอ่านให้ออกด้วยนะครับนาธาน เพย์ออนไลน์ ไป มาถึงก็
Now tell
เกือบ ตายเลยมาถึงก็เกือบตายแล้ว
Don't make me wait too long. You have to prove that I shouldn't move on.
ดูเลย อ้าว เสร็จผม โอ้ย เกมนี้มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ข้อเสียคือ โคตรแหลก แหลกมากๆด้วยนะครับ อ้าว มันแหลกอะ มันขังเรา เออ รีบวิ่ง เอา วิ่ง เฮ้ย นั่นไงตายเลยนะครับ ผมจะเล่นอีกด่านหนึ่ง จะไปอาบน้ำแล้วอะ อากาศร้อน ไม่เห็น กลับมาที่เกมต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังตัวเล็กๆอยู่ ยังไม่ตัวใหญ่มาก เอ้ยตัวเล็กก็แหละมันไม่ใช่ตัวใหญ่มาก เอ้ยตัวใหญ่ ถ้าไม่ตัวใหญ่มันกลัวเราอะไม่มาล้อมเรา ก็ดีนะถือว่าควายไป ผมไม่ได้ควายนะผมจะตามตัวใหญ่ไปนะ ไม่ต้องเสียนะฮะแต่ผมฆ่าตัวใหญ่ได้ผมก็ได้ตัวเป็นตัวใหญ่ด้วยฮะตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่น่าเบื่อมากเลยตัวเล็กเนี่ย ปึ๊บ น่า ฆ่าได้เห็นไหม นี่นะ ความ ปลาบปลื้มปิติ ของตัวเอง เอ้ยเลย ยังไม่ติดอันดับเลยอ่ะ แต่ตัวเท่านี้เองนะ แต่ก็ใหญ่นะใหญ่มาก แต่ไม่มากเท่าไหร่หรอกถ้าใหญ่ก็ต้องติดอันดับ1 ถึง 10นะ ถ้าไม่ติดก็ถือว่าใหญ่อะถือว่าใหญ่อยู่ แต่สำหรับบางคนก็ถือว่าไม่ใหญ่นะแค่นี้ ยังไม่ใหญ่กับผมเองนะ ผมจะไปล้อมนะครับ ล้อม มันฉลาดไม่ใช่อะไร มันวิ่งหนีได้ แม่ไอตัวเมื่อกี้นี่มันควายจริงๆนะ เอ๊ะน่ารักจงเบยตัวเล็กๆ เฮ้ย
แนวเด็กเลยฮะ แนวเด็กเลยครับผม ไมค์ทองคำเด็กนะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมานี่โอ้โห เรียก